ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับ ก็ จะวันวาเลนไทน์แล้วนะครับผมผมก็ วันแห่งความรักนะหนุ่มโสดอย่างเราก็ ไม่อยากจะเศร้าสร้อยเหงาหงอย มาหาอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะฮะก็เลยจะมาจีบสาวด้วย พับ จี ก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนลุคก่อนฮะลุคชายแก่ดีไม่ได้อ่ะทีนี้พอเรารอเฟี้ยวแล้วเราก็ มาหาสาวๆที่จะเรียกว่าเป็นผู้โชคดี อ่า
ฮัลโหลครับ
Okay.
ครับเล่นเล่นดูโอเล่นดูโอไหมครับ
ได้ครับผม
Yes.
ได้โอเค
อุ้ยเจอเจอ ตรง
ยิงมันเรามาช่วยแล้วเธอ เรามาช่วยเธอแล้ว เธอเก่งมาก
อันนี้ร้านหรือเปล่า
ช่วยช่วย เธออย่าพูดอย่างนั้นเลย ถ้าเธอตายขึ้นมาเราจะทำยังไงเราเราต้องอยู่คนเดียว
แอร์บอกว่าเกิดใหม่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เราก็ต้องอยู่คนเดียวไปสักพักหนึ่งเราน่าจะทนไม่ได้หรอก
Watch out!
เออ มีตัวเหรอ
มีครับ อ้าวเฮ้ย
ได้ยินแต่เสียงอะแต่ว่าไม่รู้คนยังไง
อุ้ย
เอ้ยอย่าตายนะทำไมเลือดลดอ่ะ
เราห่างจากเธอไง
ฮะ
ฮะ
โอเคเกี่ยวเกี่ยวด้วยเหรอ
อ้าวไม่เกี่ยวเหรอ
จริงเลย
ไหนไม่นะอย่านะ โอ้โหเราอยู่
มันจะมาซ้ำแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่
เรา
Marked a location.
ตรงนี้
อย่าทำ คนของเรา
อย่าตายนะ
ได้เลยเราจะไม่มีวัน ที่จะตาย เธอเป็นห่วงเราเหรอ
ไม่ใช่เรากลัวเราอยู่คนเดียว
อ้าว ไม่ใช่ เธอไม่คิดหน่อยเหรอเธอ เธอตอบเร็วมากเลยนะไม่ใช่อ่ะ มาอีกแล้ว
Help!
ด้วย
เฮ้ยอยู่ไหน
ช่วยด้วย
Marked a location.
เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เธอเย็นๆเธออยู่กับเราเธอ เธอจะไม่มีวัน ที่จะ เป็นอะไร
อันนี้คือ อันนี้จะฮาเลยนะถ้าโยนเป็นระเบิด
บ้าเราไม่ทำอย่างนั้น
<laughs> ระเบิดแขนมา
เฮ้ยล้มติด มี ตาย
นี่เธอพูดถึงอะ
ตายคาหลังคาไปซะ ใช่ เพราะว่า เรามีเธออยู่ข้างๆไง
แต่เราเดินห่างกันเป็นกิโลเลย
ไม่คือแค่ ความรู้สึกว่ามีเธออยู่ข้างๆมันก็เกินพอแล้ว
นี่มันตรงนี้ดีกว่า
เธอเหมือนมันจะมีอีกแล้วอ่ะ โอเค เหลือแค่เราสองคนละ เธอ เธอฟังเราบ้างไหมนะ <laughs> เธอเธอเปิดเอาสมบัติก่อนเลย
มีอะไรอ่ะ มีพีเก้าศูนย์นะเล่นเปล่า
เธอเล่นไหม เราให้เธอ เราอยาก ให้เธอได้สิ่งที่ดี
ไม่
อ่ะ
ดูเอ็มโฟแล้ว
แต่พีเก้าศูนย์ก็ระยะประชิด เก่งมากเลยนะ
ไม่แล้วได้ ยู เอ็ม พี ละ
โอเคครับ เธอมีกระสุนเขียวหรือยัง
มีแล้วสองร้อย
โอเค เธอมีแม็กเทพหรือยัง
มีแล้ว
โอเค เธอมีท้ายปืนหรือยัง
เรามีแล้วเรามีทุกอย่าง
แล้วเธอมีใจให้เราบ้างหรือยัง
ฮะ เรามาเลยนี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ลงตรงไหนนะ
เราลงตรงสามแยก ตรงปั๊มน้ำมันเราจะมาซื้อของ เรียกเรา แทนตัวว่านายไม่ก็เรียกเราว่าเอิร์กก็ได้นะไม่ต้องเรียกว่าเพื่อนหรอก
ไม่
อย่าอย่าตอกย้ำได้ไหม
ออกจะน่ารัก
อ๋อฉันน่ารัก แต่คือ
ใช่ไหมล่ะเพื่อน
เราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนนะสิ
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง
ทำไมอ่ะอยากเป็นเพื่อนสนิทเหรอ
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน
เอามีดมาแทงกันดีวะ
จะลงนะ
เธอเธอไปอย่างนั้นอันตรายมาก มันอยู่ในบ้าน สวยมาก
โอ้ย เราอยากได้กระทะแต่ว่าเราเก็บกระทะไม่ได้
เธออยากได้อะไรนะ
พื้นที่ไม่ เราอยากได้กระทะแต่ว่าเราเก็บกระทะไม่ได้
ไหน
บอกพื้นที่ไม่พออะ
เธอต้อง ทิ้งบางอย่างไว้ด้านหลัง
มันทิ้งไม่ได้สำคัญหมดเลย
รวมถึงเราด้วยใช่ไหม
ทิ้งเธอไว้แล้วกัน
<laughs> โอ้โห เธอรู้เปล่าว่าไม่ได้มีแค่แป้นบาสนะที่เป็นห่วงอ่ะ
เป็นบาสห่วงยางนะห่วงยางก็เป็นห่วงนะ
โอ้ย เราจะบอกว่าเราก็เป็นห่วงเหมือนกัน
หึ แต่ว่าอ้วนนะดิใช่ป่ะ มีห่วงยางอะดิ
โทษทีช่วงนี้กินแซ่บไป ไปดีกว่าเธอ เราบอกว่าให้เธอเรียกเราว่านายไม่ก็เรียกชื่อเรา
ไม่ เราถนัดเรียกเพื่อนอะ
ถ้าเรียกทุกคนว่าเพื่อนเลยไหมอย่างนี้
ไม่นะปกติเราก็เรียกชื่อเล่น
อ้าวแล้วทำไม เรียกเราว่าเพื่อนนะ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบ แล้วแบบสมมติถ้าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกัน
ไม่รู้
เอ่ออีกสักในอนาคตเนี่ยอ่าเราก็สนิทกัน รู้จักกันคุยกันเนี่ย
ไม่
เราก็จะไปเป็น
เพื่อนสนิท
อ่าคือ
คือมันอยู่บนหลังคาทำไงดีอ่ะ
ทีนี้เนี่ย ไหนไปอยู่บนหลังคาไหน
เจ็บเจ็บแล้วรออยู่แล้วรออยู่
เฮ้ยเฮ้ย น็อกหนึ่งสวยขอบคุณมากเธอเก่งที่สุดเพราะเธอล่อให้เราแท้ๆเราชนะไง
ไม่นะ อืม
ด้วยพลังแห่ง ความรักอ่ะสมมติถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเธออ่ะเราสนิทกันมากแล้วเราก็คุยกัน คุยกันละอ่ะ คุยกันมาสักพักแล้วเราก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปเป็นอะไร
ยิ่งกว่าเพื่อนสนิทเหรอเพื่อนสนิทชุบแป้งทอด ชัวร์
โอเค เพื่อนสนิทชุบแป้งทอด
ไม่อยากเป็นเพื่อนตายแล้วเหรอ
เราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนนะเดีย
เอาอยากเป็นน้องเราเหรอ
ไม่ใช่แบบว่า
หรือว่าอยาก ชายเรา
ไม่ใช่มันสถานะที่มันแบบว่า คู่กันอะวันแต่ จะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วที่แบบสถานะที่คนสองคนเขาจะไป สวีทด้วยกันน่ะ
ครอบครัว ใช่ไหม
ถูกต้องเราก็ไปกับครอบครัว เอางี้
ก็ไม่บอกเรา
ครอบครัวมันอาจจะลึกซึ้งไปน้อยน้อยกว่าครอบครัวหน่อยอะตอนแรกอาจจะไม่ใช่ครอบครัวแต่เดี๋ยวเราจะไปเป็นครอบครัวกัน
เธอเป็นลูกป้าเราเหรอ
อันนี้ มัน สถานะมันคล้ายเรียกกับสิ่งที่ให้ความเย็นอะใบพัดมันหมุนๆนะหมุนๆนะเออเออ
แน่
air conditioner air conditioner
อืม แอ แน่นอนให้ความเย็นอะ
ไม่หมายถึงว่า แฟนอะแฟนอะเธอเข้าใจไหมเนี่ย
ที่พูดมาทั้งหมดคือเพื่อคำนี้คำเดียว
ถูกต้อง เราอุตส่าห์แบบให้เธอพูดออกมาเธอไม่พูดไงเราเธอก็ไปเรื่อยอะ
เราคิดไม่ถึงอะดิ
โอ้โหคิดไม่ถึงแต่เราคิดถึงนะ
กดเถอะ ไป
โอเค อ่ะแล้ว มีคนมาจีบไหมมีคนอื่นๆมาจีบไหม
ถ้านอกจากเพื่อนน่ะเหรอ
อ่ะอ่ะนอกจากเราอ่ะมีคนอื่นมาจีบไหมอ่ะ
มี หรือเปล่าหรอก
มีมีไหมนะ มีคนมาจีบเธอแล้วตอนนี้
ได้นะ
ตอนนี้เขายังจีบอยู่ไหม
เขายังจีบอยู่ไหม เขายังจีบอยู่
เขายังจีบอยู่ เอางี้คือ วัดกันเลยเรากับเขา
ไปอีเวนต์
ไม่เรากับเขาถือว่าใครแบบว่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใครมีโอกาสมากกว่า
นี่ ต้องแล้วอุ๊ยเราเจอคนน่ะเพื่อน
โอเคโอเค มามาเดี๋ยวเราไปช่วย เธออยู่ไกลไหมอ่ะเธออยู่ใกล้ๆไมค์ได้ไหม
เธอได้ยินเสียงเราเบาเหรอ
ใช่
เราพูดเบาอ่ะดิเพื่อนก็เลยไม่ได้ยิน
เออเธอพูดดังๆก็ได้เรา เราอยากได้ยินเสียงเธอ
หูไม่ดีหรอ
ตอนนี้นอกจากหูแล้วใจตอนนี้ใจก็เริ่มไม่ดีแล้ว
เราเราอยากได้ เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ได้เลยเธอมาเอาจากมือเราไปเลยเรายอมให้เธอได้ทุกอย่าง
นี่เราเจอละ
อ่ะ
อันนี้เราไม่ได้ใช้ อุ้ย
อะไรเธอไม่ได้ใช้เสียใจเหลือๆเหรอ
เศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
ใช่
อ่ะเราขอได้ไหม
เอาไปทำไม
ทำไมอ่ะเอาไปทำไมแค่เสียใจเอาไปทั้งใจเลยดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
ไม่
ไม่ให้เลย
ไม่ เฮ้ยมีรถเธอยิงยิง โอ้โห ยิงเธอเธอ เธอ นี่เลยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
Help! Help!
ไม่นะ อุ๊ย
Their vehicle is smoking! Help!
โอ้โหมันเอาแพนด้าชนจนตาย ไอ้หมอนี่ เล็กปืนหนึ่งเสือกเป็นสไนโถเอ้ย
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวละ
ครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม
ครับผมแล้วสุดท้ายนี้คือเราเป็นอะไรกันนะ ขออีกทีนึง
เราเป็นเพื่อนกัน